ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีเมษนะครับคุณมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนดาวเสาร์ยังคงอยู่ในภพลอยกลางฟ้าได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์ปัสสาวะเกณฑ์ คำว่าองค์เกณฑ์ปัสสาวะเกณฑ์นั้นนะครับเป็นตำแหน่งที่ดีที่เด่นตามหลักของโหราศาสตร์ถ้าเป็นพื้นฐานดวงดวงที่ได้องค์เกณฑ์นั้นจะทำให้ชะตาชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความสำเร็จสำหรับดวงที่เป็นองค์เกณฑ์ซึ่งประกอบไปด้วยนรเกณฑ์ปัสสาวะเกณฑ์อัมพุเกณฑ์กีตะเกณฑ์ ลัคนาราศีเมษนั้นดาวได้องค์เกณฑ์นะครับดาวเสาร์ที่ได้องค์เกณฑ์ตรงนี้นั้นเป็นเกษตราธิบดีด้วยได้โยกเกณฑ์พิเศษตามหลักของโหราศาสตร์พระตาฮินดูที่เขาเรียกว่า ปัญจมหาบุรุษโยคจะมีโชคดีนะครับในสิ่งละอันพันละน้อยต่างๆ หลายๆอย่างในเรื่องของงาน ขอให้คุณตั้งใจทำงานให้ดีในช่วงเดือนพฤศจิกายน ถ้าเดือนนี้คุณทำงานได้ดีได้เข้าเป้า นะครับหรือว่ามีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักจะเป็นผลดีต่อไปในระยะยาวสำหรับชาวลัคนาราศีเมษ และชาวลัคนาราศีเมษนั้นคุณยังมีดาวศุกร์นะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนความรักไปครองอยู่ในเรือนสุภะสงสัยเดือนพฤศจิกายนจะมีเรื่องรักเรื่องเซ็กเรื่องเพศสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวข้อง รับรองได้เลยพฤศจิกาไปดูให้ดีเพอๆเนี่ย มันนัวๆไปหมดเลยเนี่ย ดาวเจ้าเรือนคู่เป็นมหาจักรเนี่ยซินแสหมิงสังเกตมาตลอดชีวิตเลยนะ ในโหราศาสตร์เนี่ยดาวเจ้าเรือนความรักถ้าไปเป็นมหาจักรนะ โครมครามโครมครามเลยไม่ต้องห่วงพูดแค่นี้ไปต่อเองเถอะไปอย่าลืมนะดาวไปเป็นมหาจักรจะมีคู่แบบ เข้ามาแบบด่วนๆ เข้ามาแล้วตกหลุมรักกันหนุบหนับหนุบหนับเลยมึงเอ้ยในช่วงเดือนพฤศจิกายน แต่ก็ขอให้ดูให้ดีนะครับเพราะว่าดาวศุกร์นั้น นะไปทำมุมโยกอยู่กับดาวอังคาร มันทั้งเรื่องของรักและเรื่องของหลงเข้ามาในเวลาเดียวกันอ้าว ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา มันเป็นทั้งเรื่องรักเรื่องหลงเลยนะครับฉะนั้นไปดูให้ดี นะชาวลัคนาราศีเมษเนี่ย ทั้งเรื่องรักทั้งเรื่องรักเรื่องใคร่เนี่ยมาพร้อมๆกันเลย โคมคามลงโคมคามเนี่ยไปดูให้ดีเหอะนะจริงๆเผลอๆจะมีแฟนชาวบ้านเขามาหลงรักเราอีกก็เป็นไปได้นะครับนี่แหละคือชาวลัคนาราศีเมษนะไปดูนะแล้วก็เดือนพฤศจิกายนเป็นเดือนหนึ่งที่คุณจะมีความสำเร็จต่างๆในเรื่องของงานตามที่ผมบอกไปแล้ว แต่ก็มีศัตรูในเรื่องของงานเข้ามาเช่นกันนะครับมีทั้งความสำเร็จและก็มีทั้งศัตรู นะมันเข้ามาพร้อมๆกันสิ่งที่ผมจะติงให้ชาวเมษระวังเป็นพิเศษนั้น นะครับระวังภัยต่างๆที่จะมาจากโซเชียลนะครับเล่นโซเชียลอย่างระมัดระวังรอบคอบนิดนึงเพราะอะไรล่ะเพราะว่าดาวเจ้าตัวคุณคือดาวอังคารก็ไปเล็งกับมฤตยูไง ไปเล็งกับมฤตยูไง นี่แหละระวัง จุกจิกจากโซเชียลนะฮะ นะครับรอบคอบนิดนึงนะ นี่คือเรื่องที่ผมบอกให้ระวังแต่ว่า ความโชคดีอย่างหนึ่งคือจะมีเงินทองใช้ตลอดทั้งเดือน ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นล่ะเพราะว่าดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินไปเป็นมหาจักรแล้วเป็นสุภะไง ได้เงินแบบฟุกๆได้แบบไม่น่าเชื่อก็มี ได้แบบเสน่หาได้แบบอะไรแบบแม่งไม่คาดคิดเลยก็มี
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี